สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชาละวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดียามเช้าค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยทุกวันศุกร์นะคะ เวลาดีๆแบบนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาค่ะ กับรายการข่าวเด่นประจำสัปดาห์ชาละวันเมืองงาม อำนวยการผลิตโดยนางอัชนัทปรารถนารักษ์อูดี ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สี่ กันยายน เริ่มต้นของเทศกาลวันหยุดยาวนะคะ หยุดชดเชยเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะเตรียมตัวออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ในหลายๆที่ที่ตั้งใจไว้นะคะ ก็ในส่วนของคุณผู้ฟังที่ยังไม่ได้แพลนไปไหนก็มาฟังรายการสรุปข่าวเด่นไปก่อนนะคะ และเมื่อมีแพลนจะเดินทางไปเที่ยวนะคะ ก็ต้องมา ติดตามอัปเดตสถานการณ์ในส่วนของ อุตุนิยมวิทยากันด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีฝนมีอะไรเล็กน้อยนะคะ อาจจะไม่สะดวกต่อการเดินทางก็ ฟังไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าจะ เอ๊ะ ออกไปเที่ยวดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ในช่วงวันที่ สอง ถึงวันที่ แปด นะคะ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ บอกว่าในส่วนของภาคเหนือค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงวันที่ ห้าถึงแปด กันยายน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับคำแนะนำให้กับเกษตรกรค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาพื้นที่ด้านการเกษตรที่มีน้ำท่วมขัง หากระดับน้ำลดลงแล้วเกษตรกรควรรีบระบายน้ำออกจากแปลงปลูกเพื่อฟื้นฟูสภาพสวนและป้องกันต้นและรากเน่านะคะ นอกจากนี้เกษตรกรควรสวมรองเท้าบูททุกครั้งหากต้องเดินลุยน้ำเพื่อป้องกันโรคฉี่หนู สำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่อยู่นอกเขตชลประทาน ควรเริ่มกักเก็บน้ำเอาไว้เพื่อที่จะได้มีน้ำใช้ทางการเกษตรในช่วงฤดูแล้งนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะคะ มาต่อกันที่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ค่ะ มาเริ่มกันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดของจังหวัดพิจิตรกันนะคะ ยังคงเป็นพื้นที่สีขาวอยู่นะคะ ทางด้านของนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมรค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ยืนยันสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ณ วันที่ สาม กันยายนของจังหวัดพิจิตร ยังไม่พบผู้ติดเชื้อค่ะ โดยมีการตรวจหาเชื้อสะสมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ผลการตรวจไม่พบเชื้อทั้งหมดค่ะ และในส่วนสถานการณ์ภาพรวมของประเทศไทยนะคะ ข้อมูลล่าสุดณวันที่ สาม กันยายน ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ตั้งโต๊ะแถลงด่วน พบนักโทษป่วยโควิด สิบเก้า อยู่ระหว่างแยกกักก่อนเข้าแดนปกติ ถือเป็นการติดเชื้อในประเทศรายแรกนะคะ คุณผู้ฟังหลังจากที่ไม่พบผู้ติดเชื้อมานานกว่า หนึ่งร้อย วันแล้วค่ะ ผู้ป่วยรายดังกล่าวมีอาการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะ มีเสมหะแต่อาการไม่ชัดเจน จึงเก็บตัวอย่างในโพรงจมูกมาตรวจจึงพบเชื้อนะคะ หลังซักประวัติย้อนไปประมาณ สิบสี่ วัน เบื้องต้นอาศัยอยู่กับครอบครัวในคอนโดมิเนียมย่านบางมด ครอบครัวถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ห้า คน ซึ่งจะแยกกักต่อไป ส่วนผู้ป่วยเป็นดีเจทำงานอยู่ที่ร้าน สาม วัน สอง คืนสาขาพระรามสามและพระรามห้า รวมถึงร้านที่ย่านถนนข้าวสารด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ รายนี้ถือเป็นการติดเชื้อในประเทศรายแรก หลังจากที่ไม่มีการติดเชื้อในประเทศมากว่า หนึ่งร้อย วันแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอความร่วมมือค่ะ ประชาชนตระหนักได้แต่ว่าอย่าตื่นตระหนกนะคะ ต้องปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขต่อไป กาดไม่ตกนะคะ พูดถึงในเรื่องของกาดไม่ตกแล้วนะคะ บรรยากาศในจังหวัดพิจิตรเองค่ะ เป็นบรรยากาศของการสอบบรรจุครูค่ะ มีความคึกคักมาก แต่ว่าก็ยังคุมเข้มในเรื่องของมาตรการป้องกันการทุจริต แล้วก็รวมไปถึงป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะบรรยากาศวันแรกของการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะ ซึ่งในปีนี้ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมีผู้สมัครสอบแข่งขันรวม สามพันสามร้อยเจ็ด คนค่ะ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะ โดยที่สนามสอบโรงเรียนสระหลวงพิทยาคม มีห้องสอบจำนวน สามสิบเก้า ห้อง แล้วก็ผู้สอบเนี่ยเกือบ หนึ่งพัน คนค่ะ ทำให้การจราจรด้านหน้าโรงเรียนค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ด้านนายสาโรจน์ยกให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง กล่าวว่าได้ระดมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จากสพปพิจิตรเขตสองจำนวน สี่สิบ คน มาเป็นคณะกรรมการกลางนะคะ แล้วก็มีครูของโรงเรียนสระหลวงพิทยาคม แล้วก็ครูจากสพปพิจิตรเขตหนึ่งรวม เจ็ดสิบแปด คน มาเป็นคณะกรรมการคุมสอบโดยปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับในการป้องกันปัญหาการทุจริตค่ะ อนุญาตให้ผู้เข้าสอบนำปากกาดินสอและยางลบเข้าห้องสอบเท่านั้น การแต่งกายก็คือสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงวอร์ม แล้วก็มีการสแกนโลหะก่อนเข้าห้องสอบด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการทำตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น โดยแต่ละห้องสอบมีผู้เข้าสอบไม่เกิน ยี่สิบห้า คนเพื่อเว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องสอบ รวมไปถึงให้สวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดทุกคนเลยค่ะ ส่วนสนามสอบที่โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมก็เช่นเดียวกันนะคะ มีห้องสอบ หกสิบห้า ห้อง บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่เริ่มเข้ารั้วโรงเรียนเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีมีการตั้งจุดตรวจวัดอุณหภูมิ เช็คอินไทยชนะ แล้วก็อ่างล้างมือก่อนเข้าห้องสอบเนี่ยก็เข้มงวดในทุกๆกระบวนการตรวจคัดกรองเลยนะคะ แล้วก็มีการสแกนโลหะก่อนเข้าห้องสอบด้วย ทางด้านของแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในตัวเมืองพิจิตรนะคะ เช่นบึงสีไฟ ระหว่างที่พ่อแม่นะคะ พี่น้องญาติเนี่ยรอผู้เข้าสอบนะคะ ก็ใช้ช่วงเวลานี้ไปพักผ่อนหย่อนใจถ่ายรูปกับพญาชาละวัน เช็คอินที่ศาลากลางน้ำนะคะ ไม่ขาดสายเลยเช่นเดียวกับที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงนะคะ ก็มีการมากราบไหว้ขอพรนะคะ คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของผู้เข้าสอบมาขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ ทางด้านของโรงแรมร้านอาหารก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยค่ะ เช่นที่โรงแรมมีพรสวรรค์นะคะ นางจุฬาลักษณ์พระอบเหล็ก หัวหน้าฝ่ายบุคคลกล่าวว่ากิจการโรงแรมดีขึ้น หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย แต่ในช่วงที่มีการสอบบรรจุครูก็คึกคักเป็นพิเศษนะคะ โดยห้องพักเต็มทั้ง เจ็ดสิบ กว่าห้องเลย ซึ่งนับว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดพิจิตรได้อย่างดีมากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากบรรยากาศของการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะคะ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายนราพัฒน์แก้วทองนะคะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ติดตามและประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวพร้อมรับฟังปัญหาความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ ที่หอประชุมอำเภอวชิระบารมีนะคะ จากนั้นก็ได้เดินทางไปเปิดการอบรม อีคอมเมิร์ซ ที่โรงแรมมีพรสวรรค์ในเขตอำเภอเมืองพิจิตรนะคะ เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกร มีการพัฒนาช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์เพื่อขยายโอกาสในการสร้างรายได้ให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งโอกาสนี้นะคะทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะเป็นหนึ่งในเยอะ เป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลที่ต้องเดินหน้าต่อไปแน่นอน ซึ่งขณะนี้นะคะทางด้านของนบข.หรือคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานได้มีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง ห้า ชนิดแล้ว จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เป็นต้นไปพร้อมมาตรการเสริม เช่น การชะลอการขายข้าวในช่วงที่ผลผลิตออกมาก จะมีเงินชดเชยให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ตัน ค่าบริหารจัดการและการปรับปรุงคุณภาพรายละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รายละ หนึ่งพัน บาท ส่วนประเด็นที่ยังมีเกษตรกรเข้าใจผิดอยู่มากเลยนะคะ ก็คือการเช่าที่ดินทำนา ยืนยันว่าผู้ที่จะได้รับเงินชดเชยก็คือชาวนา ไม่ใช่เจ้าของที่ดินนะคะ โดยใช้สัญญาเช่าและหมายเลขที่ดินเป็นเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับสิทธิ์จากโครงการนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันมายาวนานพอสมควรนะคะ ในเรื่องของผลตอบแทนจากโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ว่า อ้าว ฉันทำแต่เธอเป็นเจ้าของ ที่ดินเงี้ย ใครจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือหรือเงินเยียวยานะคะ อันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะ ผู้ที่จะได้รับเงินชดเชยก็คือชาวนาไม่ใช่เจ้าของที่ดินนั่นเองค่ะมาต่อกันที่ทางด้านของเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรค่ะ มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนยากไร้ ห้าสิบสอง ทุน จำนวนเงินทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะคะ ทางด้านของนายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนางสุกัญญาชุมอุปการค่ะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ร่วมกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีฐานะยากจน สำหรับนักเรียนที่ได้รับทุนในครั้งนี้นะคะ ถูกคัดเลือกโดยคณะกรรมการกิ่งกาชาดเจ้าหน้าที่อำเภอและคณะครูอาจารย์ที่สรรหานักเรียนที่มีฐานะยากจนในเขตพื้นที่ สิบสอง อำเภอ เข้ารับทุนการศึกษาเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนในการที่จะตั้งใจเล่าเรียนศึกษาต่อไปนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ ทางด้านของจังหวัดพิจิตรก็ได้จัดพิธีส่งทหารใหม่นะคะ เข้ารับราชการทหารกองประจำการอันนี้ผลัดที่หนึ่งนะคะ ที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตรค่ะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยพันเอกรัชพลคุยศรีสัสดีจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ได้ จัดพิธี ส่งทหารใหม่เข้ารับราชการทหารกองประจำการผลัดนี้เป็นผลัดที่หนึ่งนะคะ โดยจังหวัดพิจิตรได้ทำการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการ เอ่อเทค โดยจังหวัดพิจิตรได้ทำการตรวจคัดเลือกหรือว่าเกณฑ์ทหารนะคะ ในปีนี้เนี่ยก็จัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีทหารกองเกินที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรที่ต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการรวมทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นายนะคะ โดยในวันดังกล่าวก็เป็นการ ส่ง เข้ากองประจำการในผลัดที่หนึ่งประกอบด้วยทหารบก สามร้อยสามสิบหก นายแยกเป็นประจำการที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบหก จังหวัดเพชรบูรณ์ สามร้อยสิบห้า นาย และมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า จังหวัดพิษณุโลก ยี่สิบเอ็ด นาย และประจำการณศูนย์ฝึกทหารใหม่กองทัพเรือจังหวัดชลบุรี สี่สิบเก้า นายนะคะ โดยก็มีการส่งกำลังใจให้กันเยอะแยะมากมายท่ามกลางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองญาติพี่น้องเพื่อนสนิทนะคะ ก็ โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็อบอุ่นค่ะ ทางด้านของกองทัพก็มีการให้กำลังใจนะคะ ผู้ปกครองว่าจะดูแลบุตรหลานของตนเป็นอย่างดีระหว่างการฝึกแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เข้าอยู่กองประจำการต่อไปค่ะ แล้วก็อย่างที่ได้เกริ่นไปในช่วงต้นรายการนะคะว่า สี่ วันนี้หยุดยาวถ้าใครไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ วันนี้ก็จะมา มีแหล่งท่องเที่ยวนะคะของจังหวัดพิจิตรมาฝากกันนะคะสำหรับป่าชุมชนบ้านเขาโล้นตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อค่ะ ทางด้านของ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะ ก็ มีการเปิดฤดูการท่องเที่ยวกระเจียวยักษ์บานที่บ้านเขาโล้นแล้วนะคะ ทางด้านของ สำนักงานททท.นครสวรรค์นะคะ ก็มีการนำสื่อมวลชนนะคะ ทั้งส่วนกลางแล้วก็ในส่วนของท้องที่เองนะคะ ก็ร่วมเปิดฤดูการท่องเที่ยวดอกกระเจียวยักษ์บานที่บ้านเขาโล้นนะคะ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกันยายนของทุกปี แต่รู้สึกว่าปีนี้จะ ออกเร็วกว่าปกตินะคะ ขณะนี้ก็ทราบว่าเริ่มที่จะโรยกลีบดอกแล้วนะคะ ใครสนใจที่จะ ไปเที่ยวชมนะคะ ก็ สามารถไปได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพราะว่า ในคาดว่าในช่วงกลางเดือนนะคะ ก็จะ น่าจะ ไม่ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะคะ โดยที่นี่นะคะก็จะมีการทำเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเป็นระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ที่มีทั้งดอกกระเจียวยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าดอกกระเจียวในพื้นที่อื่น บางดอกมีขนาดถึง สิบห้า เซนติเมตร หรือเท่าแขนของผู้ใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังมีพันไม้นานาชนิดที่หาชมได้ยากนะคะ เช่น ส้มกุ้ง ดอกกระทือ พลูช้างนะคะ โดยทางป่าชุมชนบ้านเขาโล้นก็ได้มีการ เอ่อจัดยุวมัคคุเทศก์นะคะ ไว้คอยบริการนำเที่ยวแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆให้กับผู้มาเยือนด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่มีแผนจะไปที่ไหนนะคะ หยุดยาวนี้ก็ไปชมกันได้นะคะ สำหรับ ทุ่งดอกกระเจียวยักษ์ที่ บ้านเขาโล้น อำเภอทับคล้อใกล้ๆนี่เองนะคะ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากแนะนำนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายนนะคะ ก็หยุดยาวๆกัน สี่ วันเลยนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ขอแนะนำจุดหมายปลายทางไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ก็คือจังหวัดพิจิตรของเรานี่เองค่ะ โดยเฉพาะที่บึงสีไฟนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ทางด้านของ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ นางอัชนัทปรารถนารักษ์อู่ดี ก็ได้นำทีมงานนะคะ ไปถ่ายทอดสดรายการอยากรู้ถามมาค่ะ เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตร เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองชาละวันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนักท่องเที่ยวที่ จะได้ชมรูปปั้นพญาชาละวันขนาดใหญ่เกือบ สี่สิบ เมตรนะคะ ซึ่ง ถือได้ว่า ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ ภายในก็ ภายในท้องของรูปปั้นพญาชาละวันก็ยังจัดเป็นห้องประชุมสำหรับบรรจุ ได้ขนาด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีศาลากลางน้ำที่เป็นสัญลักษณ์คู่บึงสีไฟที่มีการบูรณะใหม่ให้สวยงามและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็ยังคงรูปลักษณ์เดิมที่เป็นศาลาหลังคาทรงไทยเอาไว้นะคะ เพิ่งบูรณะเสร็จสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสองสวนทั่วประเทศ และสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่มีรูปปั้นแสดงวิถีชีวิตการละเล่นสมัยก่อน เช่นมอญซ่อนผ้า แล้วก็ยังมีน้ำตกจำลองหาดทรายเทียม ซึ่งเป็นจุดที่ ชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งด้วยนะคะ และที่พิเศษในช่วงวันที่ ห้า และวันที่ หก กันยายนนี้นะคะ ก็จะมี งานประชารัฐพัฒนาอาหารปลอดภัยนะคะ นั่งแคร่แชร์ขันโตก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ ในงานมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะของกิน ทั้งข้าว พืชผักผลไม้ อาหารแปรรูปราคาถูก สินค้าโอท็อป แล้วก็ยังมีดนตรีสดให้ฟังกันทั้งสองวันเลยนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันสำหรับในช่วงของข่าวเด่นประจำสัปดาห์ชาละวันเมืองงามค่ะ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันนะคะสำหรับช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ วันนี้ก็นำข้อมูลดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะสำหรับ ในเรื่องของรัฐบาลอนุมัติมาตรการจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งเป้า สองแสนหกหมื่น คนใช้งบกว่า สองหมื่น ล้านบาทค่ะ ทางด้านของนายดนุชาพิชยนันท์รองเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อนุมัติมาตรการจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ที่จบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองแสนหกหมื่น คน ระยะเวลาการจ้าง สิบสอง เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรัฐบาลจะเป็นผู้จ่ายเงินสมทบให้ไม่เกินร้อยละห้าสิบของค่าจ้าง และนายจ้างเป็นผู้จ่ายอีกร้อยละห้าสิบของค่าจ้าง แบ่งเป็นลูกจ้างที่จบปริญญาตรี รัฐบาลจะจ่ายเงินสมทบให้ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคน ปวส รัฐบาลจะจ่ายเงินสมทบไม่เกิน ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคน และลูกจ้างที่จบ ปวช นะคะ รัฐบาลก็จะจ่ายเงินสมทบให้ไม่เกิน สี่พันเจ็ดร้อย บาทต่อคนนั่นเองนะคะ ก็เป็น ข่าวดีนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่นะคะ อันนี้ก็ต้องติดตามรายละเอียดใน รายละเอียดการจ้างต่อไปนะคะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ทางด้านของสำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตร ขอเชิญร่วมประมูล หมายเลขทะเบียนรถประเภทรถยนต์ส่วนบุคคลของจังหวัดพิจิตร หมวดอักษรบอใบไม้พอพาน จำนวน สามร้อยหนึ่ง เลขค่ะ โดย หากสนใจเข้าร่วมการประมูลนะคะ ก็ติดต่อขอลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เก้า เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด สอง นะคะ ในวันและเวลาราชการค่ะ หรือ ประมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า กันยายนนะคะ โดยจะปิด การประมูลตามลำดับหมายเลขที่ประมูลตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ นอกจากจะได้ร่วมทำบุญแล้วนะคะ โดยเงินรายได้จากได้ที่ ประมูลนะคะ ก็จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อใช้ในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแล้วนะคะ กรรมสิทธิ์ในหมายเลขที่นำออกประมูลจะเป็นของผู้ประมูลได้ สามารถจำหน่ายและจ่ายโอนให้กับบุคคลอื่นได้นะคะ สามารถนำหมายเลขไปใช้กับรถที่ยังไม่ได้ทะเบียนหรือรถที่มีทะเบียนอยู่แล้วก็ได้ และสามารถดำเนินการได้ทันทีเมื่อชำระราคาค่าหมายเลขทะเบียนครบแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ แผ่นป้ายทะเบียนรถทั้ง สามร้อยเอ็ด หมายเลขได้ผ่านการอธิษฐานจิตจาก พระภาวนาจารย์ชื่อดังจำนวน ยี่สิบเอ็ด รูป ในพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อยนทิตสาโร รุ่นอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ถือเป็นสิริมงคลนะคะ สำหรับคนที่ จะ ประมูลนะคะ ป้าย แล้วก็นอกจากเรื่องของการ ประมูลป้ายทะเบียนแล้วนะคะ ทางด้านของขนส่งจังหวัดพิจิตรก็ยังขอความร่วมมือผู้ประกอบการขนส่งสินค้า หลีกเลี่ยงการขนส่งในช่วงวันหยุดชดเชยเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็ หมดเวลาอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้พูดไปพูดมา ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ที่ติดตามรับฟังรายการกันทุกๆวันศุกร์เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบเจ็ด สถานีด้วยนะคะ ที่รับสัญญาณรายการนะคะ รวมไปถึง เสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกๆตำบลทุกๆหมู่บ้านเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆอปมชนะคะ ที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารดีๆทำให้ เข้าถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ กับพี่ยุวรรดาพานทองค่ะ กับรายการข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ชาละวันเมืองงาม ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร อำนวยการผลิตโดยนางอัชนัทปรารถนารักษ์อูดี ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้ขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับพี่ยุค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนเคารพ คุณภาพการศึกษาขึ้นอยู่กับคุณภาพครู คุณภาพครูส่งผลต่อการสร้างคนคุณภาพ จังหวัดพิจิตรขอเชิญศิษย์เก่าอายุไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณาจารย์ในระดับอุดมศึกษาซึ่งเคยเป็นผู้สอน สมาคมมูลนิธิและหน่วยงานที่มีภารกิจส่งเสริมการเรียนรู้ เสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสครั้งสำคัญที่เราทุกคนจะได้ร่วมเป็นคนค้นครู เชิดชูครูผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตศิษย์และสร้างคุณูปการต่อการศึกษา ร่วมเสนอชื่อครูดีในดวงใจ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบ กันยายนนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิจิตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สาม เก้า แปด เจ็ด หก นักเรียนทำความเคารพ
วุฒิสภาขอเสนอ หน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา ตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้บัญญัติให้รัฐสภาประกอบด้วย สภาผู้แทนราษฎร จำนวน ห้าร้อย คน และวุฒิสภา จำนวน สองร้อย คน แต่เพื่อให้การปฏิรูปประเทศในระยะเปลี่ยนผ่าน บรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ จึงกำหนดให้มีวุฒิสภาตามบทเฉพาะกาลขึ้น ในระยะเวลา ห้า ปีแรก จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน สำหรับหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้นั้นประกอบด้วย หนึ่ง งานด้านนิติบัญญัติ สอง งานด้านการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน สาม งานด้านการให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งสำคัญ และ สี่ งานด้านอื่นๆ ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมาย แต่สำหรับวุฒิสภาตามบทเฉพาะกาลนั้น นอกจากจะมีหน้าที่และอำนาจเช่นเดียวกับวุฒิสภาตามบทบัญญัติหลักแล้ว รัฐธรรมนูญยังได้เพิ่มหน้าที่และอำนาจโดยเฉพาะได้แก่ หนึ่ง การติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศ สอง การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเพื่อดำเนินการตามหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศ เนื่องจากรัฐธรรมนูญได้บัญญัติว่าให้คณะรัฐมนตรีเสนอและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา สาม การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่วุฒิสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรยับยั้งไว้ โดยเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ หรือส่งผลกระทบต่อการดำเนินกระบวนการยุติธรรมอย่างร้ายแรง ซึ่งต้องพิจารณาในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา สี่ การพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี โดยการพิจารณาเห็นชอบจะเป็นการประชุมร่วมกันของรัฐสภา ซึ่งจะต้องลงคะแนนโดยเปิดเผย และต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ทั้งนี้วุฒิสภาจะประกอบด้วย ประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ดำเนินกิจการของสภาให้เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมของวุฒิสภา และมีคณะกรรมาธิการของวุฒิสภา ซึ่งเลือกจากบุคคลทั้งผู้ที่เป็นสมาชิกและไม่เป็นสมาชิกวุฒิสภา เพื่อกระทำกิจการ พิจารณาสอบ หาข้อเท็จจริง หรือศึกษาเรื่องใดๆ และรายงานให้สภาทราบ ตามระยะเวลาที่สภากำหนด โดยการปฏิบัติหน้าที่ของวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภา และคณะกรรมาธิการของวุฒิสภา จะมีสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนด้านวิชาการ และรับผิดชอบงานธุรการ เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาสามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และประเทศชาติได้อย่างเต็มความสามารถ